ภาษณ์โครงการคัดเลือกค่ะค่ะหวัดัดีนะคะหวัดดีสุผู้สุคนหวัดดี
สวัสดีคร บ
เอฟ ซี สุผู้สุคนที่กำลังติดตามชมในขณะนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สี่ สี่เมษายนสองห้าหกหกเนาะค่ะจวนจ่อมอไก่วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดก็คือทางวงเฮาเนาะค่ะ ทางทีมเฮา ก็สิได้ จัดพิธีให้ปู่เพราะว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเฮาเนาะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์เจ็ดสามตัวตรง บัดนี้ก็สิได้ร่ำคารวะสถานที่ผู้ใดอยากร่ำถวายปู่ก็ขอเชิญได้วันที่เจ็ดเด้อค่ะเด้อช่วงยามกลางเว้นส่วนยามกลางคืนสิมีวงดนตรีชุดใหญ่ค่ะดนตรีสดไอ้นิสาที่ท่องจันทร์ลุงโลดเพชรธงชัยเพราะว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่นำคือกัน ก็มาติดตามนำก็ได้มื้อนั้นก็สิแห่ต้นเงินผู้ใดอยากเฮ็ดต้นเงินมารวมกันก็ได้เด้อค่ะแห่ต้นเงินแล้วก็มีการร่ำถวายแล้วนางงามปู่อีนางการยาวปู่เพิ่นบาไว้บ่แม่นบาดอกปู่ว่า อาหารได้สิมาร่ำให้พ่อบ่จั่งซี้นะเพิ่นก็ได้หลายหมื่นอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
ก็ก็ถือถือว่าปู่ซอยเนาะค่ะเพิ่นก็เลยสิได้มาร่ำถวายปู่พร้อมหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่มีโชคมีลาภอยากร่ำถวายมื้อนั้นก็ได้เนาะค่ะบ่เป็นหยัง ดีบ่ดีแม่ครูอาจจะมี ลอตเตอรี่แจกเนาะค่ะลอตเตอรี่แจกมื้อนั้น เนาะค่ะมื้อวันที่เจ็ดเด้อค่ะวันที่เจ็ดกลางวัน ค่ะเดี๋ยวถามปู่บ่ก่อนปู่อนุญาตก็สิแจกค่ะเพิ่นสิให้แจกจักใบก็จัง ลองติดตามมื้อนี้ล่ะเนาะค่ะ
ครับผม
อ่าก่อนสิไปหน้ามาหลังก็อ่านรายชื่อซะก่อน <laughs> ค่ะรายชื่อที่เพิ่นฝากร่วมบุญมาทั้ง
ครับ
ไลน์ของแม่ครูนะคะก็มีแม่ประนอมศรีสมบัตินะคะ สองพัน บาทถวายปู่ แม่ครูสามร้อยค่ะทีมงาน ค่ะก็มี ขาเหียนนำเนาะค่ะได้ร้อยผู้ละร้อย
อืม
อ่านาคน้อย
สี่
ขาเหียน
สี่บาท
แตงโมยิ้มแล้วก็ของไอ
ขอบคุณครับ
เอาการยาวเอา
ขอบคุณค่ะ
ก็ให้การยาวนำได้ <laughs> สาวการยาวได้ปูเอ้ยก็เลยได้น้ำปูนี่แหละ ก็ แล้วก็พร้อมทั้งของคุณแม่ชมพูนุชนะคะชมพูนุชแดงงามนะคะผู้เพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่งจากงวดก่อนๆเนาะค่ะเพิ่นก็ สะสมสั่งกับปูไปเรื่อยๆเพิ่นก็ได้มาเรื่อยๆแม่นว่าบ่ได้รางวัลใหญ่ก็ได้เรื่อยๆนะคะรวมเป็นเงิน
ครับผม
หกพันห้าร้อย บาทถวายปู ห้าพัน แม่ครูสี่ร้อยเนาะค่ะโอ้แม่ครูห้าร้อย <laughs> ค่ะแม่ครูห้าร้อยนาคน้อยสี่ร้อยนะคะ แล้วก็ยิ้มสามร้อยพวงมาลัยสามร้อยนะคะ อันนี้ของยิ้มสามร้อย
ขอบพระคุณครับ
อ่าขนาดน้อยสี่ ค่ะทั้งพวงมันไทยขอขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ค่ะก็มีคุณชัยเดชจากไต้หวันนะคะ ร่วมบุญมา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ แล้วก็แม่ย่นสิทธิเสนาร่วมบุญมา หนึ่งพัน บาทค่ะ อันนี้ก็ เอฟ ซี ปูตาจากศรีสะเกษนะคะ ค่ะ มนตรีอ้อมชาติพิสมัยสมอาสา เด็กชายธีรพัฒน์อ้อมชาตินะคะ สองพัน บาทค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ค่ะ แล้วก็มี นางมาลัยนะคะ อาลีเอื้อค่ะ ร่วมบุญร่วมกันแล้วก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ให้แม่ครู่ห้าร้อย นาคน้อยสองร้อยเนาะค่ะ แล้วก็วัน แล้วก็หญิง แล้วก็เอก แล้วก็ยิ้ม แตงโมเนาะค่ะ คนละสองร้อยเนาะค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ นาคน้อยสอง แล้วก็ วัน แล้วก็หญิงสอง เอกสอง ยิ้มสองเนาะค่ะ แตงโมสอง
ขอบคุณครับ
อะไรให้แม่แตงโม
จ้า ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ค่ะ
นี่ตามรายชื่อเพิ่นเขียนมานะคะ ใส่ใส่ก็ได้ อันนี้ของ นางศรีสุดา ดาวงศานะคะ พร้อมครอบครัวนะคะเพิ่นฝากมาทางแตงโมนะคะ ถวายปู่หนึ่งพันทำบุญกับสถานที่เลี้ยงเด็กห้าร้อยให้แม่ครูสองร้อยให้แตงโมสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ อันนี้แตงโมสอง แตงโม
จ้า
นางทองเสี้ยนบ่นางทองทองเสียนนะคะ ทองเสี้ยนกันหาชัยพร้อมครอบครัวนะคะถวายปู่สามร้อย ให้ยิ้มแตงโมนาคน้อย เสียเอกเกวันคนละร้อยนะคะแม่ครูสองร้อยค่ะ ยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยบ่ ยิ้มกับแตงโมอาลักปัน
ขอบคุณครับ
นาคน้อยหนึ่ง วันกับเอกผู้ละร้อยสงสัยสิได้ใส่ตีให้ปู่มื้อนี้บ่ได้มา ค่ะแล้วก็นางคำศรีดารัตน์นะคะถวายปู่สี่ร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนะคะ ทางแตงโมค่ะ นี่ก็ นางนันทนาเชิงหอมพร้อมครอบครัวนะคะร่วมบุญมาถวายปู่ห้าร้อยนะคะแม่ครูหนึ่งร้อยให้แตงโมหนึ่งร้อยค่ะ น้องแตงโมค่ะ
ขอบคุณจ้า
อันนี้เพิ่นพาดมาทางช่องยิมเนาะค่ะถวายต้น
ครับผม
เงินนะคะต้นผ้าป่าเนาะค่ะถวายปู่ตาห้าพันบาทเด้อค่ะเด้อแม่ครูห้าร้อยยิ้มห้าร้อยค่ะ เดี๋ยวแลกเงินให้ก่อน อันนี้ห้าร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนที่ร่วมบุญมา ผ่านมาทางยิมคือเก่านะคะนางจำปีดอนลาดลีถวายปู่ห้าร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้กับแม่สลอมคือเก่านะคะนางสลอมบกน้อยปู่ห้าร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยค่ะ ใส่ นางน้อยหนึ่งยิ้มสอง
ขอบคุณครับ
ค่ะอันนี้จะผ่านมาทางช่องยิ้มคือเก่านะคะนางสุภารัตน์ ถวายปู่เจ็ดร้อยแม่ครูห้าร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยน้องวันหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยเอกหนึ่งร้อย แตงโมหนึ่งร้อย
จ้า
ยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
นาคน้อยหนึ่งร้อย ค่ะเอกกับวันกับผู้ละร้อยคือเก่า อันนี้ก็นางกุลบุตรสุเนาะค่ะถวายปู่หกร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยิ้มสอง
ร้อย
โอ้ยยิ้มยิ้มหนึ่ง <laughs> ร้อยหนึ่งก็ติด
<laughs>
ค่ะอันนี้ เป็นน้ำแข็งมากว่ะอืม นายตีเจริญยิ่งการยางนะคะ
ครับผม
ถวายปูสี่พันบาทนะคะแล้วก็แม่ครู่ห้าร้อยยิ้มห้าร้อยแตงโมสามร้อยนางน้อยสองร้อยน้องไอ้สองร้อยขาเฮียนสองร้อยค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ ยิ้มห้าเนาะ ยิ้มห้าร้อยมีเงินหน่อยบ่ ยิ้มห้าร้อยแตงโมสามเป็นแปดนะคะ
อืม
ทอน
อืม
สองก้อนอะไรนะพูดแล้วยังให้แตงโมทอนมาสองร้อยอืม
สามร้อย
ค่ะแล้วก็ให้
สามร้อย
นางน้อยสองร้อย ให้ขาเฮียนสองร้อยเอาไว้นี่ขาเฮียนนางไอ้นี่ ขาเฮียนมาทำงาน แล้วก็น้องไอ้สองร้อยน้องไอ้บ้านใดเนาะ
จ้ะ
น้องไอ้ค่ะ ค่ะเป็นฝากมา ครบแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะของแม่ครูหาร้อย จากนายตีเจริญยิ่งการยางเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ถวายปูสี่พันบาทค่ะ
ครับผม ครับ
ทำมันหมานเด้อค่ะโศกหมานสุผู้สุคน นางเกตมณีทัศทัศนิดเนาะค่ะทัศนิดบ่ ถวายปู่สองพันยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยเอกหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยนะคะ คนละร้อยแตงโมยิ้มนางน้อย แตงโม
ขอบคุณครับ
ของ นางน้อย ค่ะ อันนี้ก็ นางสุพัฒน์ทองปัญญานะคะ ถวายปู่หนึ่งพันแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยเนาะค่ะยิ้มสองร้อย เอานาคน้อยก็ร้อยหนึ่งหาเงินร้อยกัน <laughs> เงินร้อยเนี่ย อันนี้ยิ้มค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะแม่ครูขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ร่วมบุญมาขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาสมได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะเป็นบุญเป็นกุศลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ได้ร่วมบุญกันมาเรื่อยๆสำหรับมื้ออื่นนะคะให้นาคน้อยไปบวชไปจำศีล ภาวนาจักเดือนหนึ่งเนาะค่ะตามที่ปู่สั่งเพิ่นก็สิมีเคล็ดลับของเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะพร้อมกับ นางคาเหียนกับนางการยาวก็สิมาทำงานแทนนะคะ
ค่ะ
ก็ลูกหลานคือเก่าเนาะค่ะ ก็ทำแทนได้คือเก่า ค่ะเพราะว่าติดภารกิจก็คือ คือถึงเวลาอันใดก็ตามเนาะค่ะถ้าถึงเวลาปู่เพิ่นสั่งก็ต้องได้เฮ็ดก็ต้องได้ไปนะคะที่วัด เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้ไปส่งนาคน้อยเนาะค่ะ ไปบวชค่ะบวชจำศีลจักประมาณเดือนหนึ่งอยู่ดีมีแฮงก็สิได้เดือนหนึ่งล่ะค่ะ ค่ะจังได๋ก็ วันที่เจ็ดเด้อค่ะวันที่เจ็ดบอกบุญไว้แล้วเนาะค่ะเนาะวันที่เจ็ดผู้ใดสิมาร่วมก็มาได้ค่ะวันที่เจ็ดเร็วๆนี่ล่ะค่ะเพราะว่างานแม่ครูหลายหลาย วันที่เจ็ดแล้วก็ ทางวัดก็เบิ่งกันพิจารณาเบิ่งก่อนเพราะว่าแม่ครูไปเบิ่งวัดหมู่บ้านนี่เนาะค่ะคันเลขออกตามเป้าก็สิได้ไปร่วมบุญเฮ็ดนาคปกเนาะค่ะเพิ่นกำลังสร้างนาคปก พญานาคเจ็ดเศียรโอ้พญานาคเก้าเศียรขององค์ปู่อนันตนาคราชมันสายเดียวกันแล้วของปู่ ปู่พาไปเมื่อวาน เพิ่นก็ปล่อยเพิ่นก็ว่าตัวใดก็ เก้าศูนย์
ค่ะ
เก้าศูนย์ตัวเดียวลองหยิบจับไว้เด้อค่ะเด้อหามันแม่นแต่ว่าก็แม่นปู่ตาล่ะปู่เพิ่นบอกปู่ตาล่ะเพิ่นก็มอบให้ปู่ตาคือเก่า ค่ะติดตามได้ทางช่องเอกเมื่อวานนี่เนาะค่ะแตงโมบ่ได้ไปค่ะมีของเอกเดี๋ยวเอกพารวย
ค่ะ
จักถุงค่าน้ำแข็ง
สี่สี่ถัง
สี่สี่บ่สี่เป็นสิบหกบ่
จ้ะ
ร้อยหกสิบแสดงว่าสิออกหนึ่งหกศูนย์ตัวซั่น
เงินอยู่เครื่องคุณลืมเอาลงไป
เออบ่เป็นหยังอะ ให้เพิ่นทอนนะทอนสี่สิบบาท ร้อยหกสิบ อันนี้ก็คือเมื่อว่ามื้อนั้นล่ะที่แม่ครูไปนะคะก็ได้
ครับผม
เพิ่นมอบเกียรติคุณฉบับนี้นะคะของแม่ครูเนาะค่ะที่เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนงานด้านคนพิการดีเด่นประจำปีสองห้าหกห้านะคะ ค่ะเพิ่นก็เลย นี่แหละค่ะองค์การบริหาร ของจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะมือที่แม่ครูไปแล้วก็เฮ็ดข้าวสารอาหารแห้งไป
ครับเป็น
ค่ะชมรมองค์เป็นองค์กรของเพิ่นเนาะค่ะ
คนพิการก็ได้กันทั่วหน้าอยู่ครับเพราะว่า
ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีร่วมกับสมาคมรวมใจคนพิการนะคะร่วมใจคนพิการจังหวัดอุดรธานีนะคะนี่คือแม่ครูเหมือนไปซอยบุญเนาะค่ะร่วมบุญกับเพิ่นกับไอ้นิสาที่ท่องจันทร์ ค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะที่เฮา
ครับผม
ไปร้องเพลงฟรีว่าเท่าไปไปทำบุญค่ะก็บ่โดนค่ะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ไปเฮ็ดข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมนำเพิ่นนำ
ครับผม
อ่า อ่านิมนต์ปู่บัดนี้ค่าเหียนบ่ทันมา บ่เป็นหยัง บาเด้อปู่เด้อเพิ่นบาเพิ่นบนหยัง